Bonjour แปลว่า สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราลองมาทดสอบกันค่ะว่าคุณรู้จักคำศัพท์ในภาษาฝรั่งเศสมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในคลิปนี้พี่ตี๋ก็ได้นำคำศัพท์มาประมาณ ห้าสิบ คำนะคะ เรามาทำการทดสอบกันนะคะว่าเรารู้จักคำศัพท์ภาษาฝรั่งเศสมากน้อยแค่ไหน ลองฝึกคิดเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ เอาจริงๆพี่ตี๋ก็เพิ่งมารู้คำศัพท์ต่างๆ ก็ตอนที่ทำคลิปนี่แหละค่ะ ด้วยความเคารพนะคะ ท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะให้พี่ตี๋เขียนคำอ่านเป็นภาษาไทย พี่ตี๋ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวพี่ตี๋มีความเชื่อว่า เมื่อเราเขียนเป็นคำอ่านที่เป็นภาษาไทยเนี่ย เราจะ เอ่อ เราจะเป็นภาษาฝรั่งเศสช้านะคะ อย่างในห้องเรียนเนี่ย ตอนที่พี่ตี๋เรียนเนี่ย เวลาเราฝึกออกเสียงเนี่ย ครูเขาจะไม่ให้เราดูในหนังสือด้วยซ้ำนะคะ เขาจะให้เราเนี่ยดูที่การพูดของครูนะคะ การออกเสียง การทำปากแบบนี้ค่ะ เพราะว่าพี่ตี๋เห็นนักเรียนหลายคนนะคะ ที่เขาจดเป็นภาษา อ่ะ อย่างเราก็จดเป็นภาษาไทยเนี่ย พี่ตี๋มีความรู้สึกว่าเราจะทำความเข้าใจกับภาษาฝรั่งเศสค่อนข้างที่จะช้านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้เราดู ดูการออกเสียง ฟังเสียงนะคะ อย่างครูจะบอกว่าให้ฟังนะคะ ฟัง ตั้งใจฟัง แล้วก็ลองออกเสียงตามค่ะ เพราะว่า อ่ะ บาง บางคน บางคนเขียนก็โอเคนะคะ แล้วแต่นะคะ แต่แนะนำว่าไม่ควรที่จะทำตลอดนะคะ อาจจะช่วงแรกๆบ้าง แต่ถ้าอยากเป็นเร็วแล้วก็ทำให้เรามีความเข้าใจนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงการจดคำอ่านเป็นภาษาไทย เพราะว่าพอเราท่องศัพท์เนี่ย หรือเราอ่านบทความเนี่ย แทนที่เราจะมุ่งไปที่คำศัพท์ภาษาฝรั่งเศส เราต้องมาดูมันเหมือนซับซ้อนนะคะ ดูคำศัพท์แล้วมาดูคำอ่านแล้วก็เนี่ยค่ะ มัน มันจะทำให้เราค่อนข้างที่จะสับสนนะคะ อันนี้เป็นในความคิดของพี่ตี๋นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดอยากที่จะจดก็ ค่ะ ก็จดไปนะคะค่ะ <laughs> เอาละค่ะ เรามาทดสอบกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวพี่ตี๋จะ อ่ะยกตัวอย่าง อ่ะอย่าง อันนี้นะคะ พี่ตี๋จะให้เวลา สาม วินาทีนะคะ แล้วก็ลองมาดูว่าเรารู้จักกับ สิ่งสิ่งนี้กันหรือเปล่านะคะ เริ่มค่ะ Un écouteur ดูปากพี่ตี๋นะคะ Un écouteur ค่ะ ก็คือหูฟังนะคะ อันนี้คือ Un casque audio Un casque audio Un pot de confiture. Un pot de confiture ก็คือกระปุกแยมนะคะ Un pot de miel. Un pot de miel. Miel ก็คือกระปุกน้ำผึ้งนะคะ อร่อยค่ะ อันนี้ก็คือ un beurrier Un beurrier Un beurrier ค่ะ เอาจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเขียนเป็นคำอ่านเป็นภาษาไทย ใครเขียนได้ <laughs> คอมเมนต์บอกพี่ตี๋นะคะ คือการออกเสียงเนี่ยพี่ตี๋ไม่กล้าเขียนอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเขียนไปอ่ะ มันจะ ไม่ตรงกับคำที่เราออกเสียงนะคะ อันนี้อ่านว่า une boîte de thé une boîte de thé ก็คือกล่อง กล่องชานะคะ กล่องชา แล้วข้างในก็จะมีแบบนี้ นะคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่า Un sachet un sachet de thé un sachet de thé ก็คือเป็นซองนะคะ ซองชาค่ะ อันนี้คือ Un paquet un paquet de gâteau un paquet de gâteau ก็คือเป็น แพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจ ขนมหนึ่งแพ็คนะคะ ทานทุกเช้านะคะ อร่อยค่ะ Un paquet de céréales un paquet de céréales céréales un paquet de céréales นะคะ Un paquet de chips un paquet de chips ก็คือ chips นะคะ มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่ง อันนี้เรียกว่า un paquet มันฝรั่งหนึ่งแพ็คนะคะ Un boîte de maque maque maquereau maquereau นะคะ ก็คือเป็น mackerel นะคะ ปลา mackerel ปลา mackerel หนึ่งหนึ่งกระป๋องนะคะ Un un sachet un sachet un sachet de noix de cajou un sachet อันนี้เรียกว่า sachet นะคะ ก็คือห่อนะคะ de noix de cajou ก็เป็นมะม่วงหิมพานต์หนึ่งห่อค่ะ Un sachet un sachet de pistache pistache ก็เป็นถั่วชนิดหนึ่งนะคะ ถั่วพิสตาชนะคะ pistache หนึ่งห่อค่ะ อันนี้ก็คือ une boîte เป็นเพศหญิงนะคะ une boîte de sucre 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 en poudre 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 ที่แปลว่าผงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลชนิดผงหนึ่งกล่องค่ะ นี่ก็คือพริกไทยนะคะ เป็นขวดพริกไทย อ่านว่า un poivrier un poivrier ก็เป็นขวดใส่พริกไทยนะคะ ต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์ขวดนะคะ bouteille bouteille เริ่มจากอันนี้ Une bouteille เป็นเพศหญิงนะคะ Une bouteille de savon liquide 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 ที่แปลว่าของเหลวนะคะ Une bouteille de savon liquide ก็เป็นขวดน้ำยาล้างจานนะคะ Une bouteille une bouteille d'eau une bouteille d'eau ก็คือขวดน้ำนะคะ Une bouteille de cidre cidre Une bouteille de cidre ค่ะ เหล้าแอปเปิ้ลนะคะ เหล้าแอปเปิ้ลหนึ่งขวดค่ะ Une bouteille de bière เบียร์หนึ่งขวดค่ะ Une bouteille de vin Une bouteille de vin ก็คือขวดเหล้าไวน์เหล้าองุ่นนะคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่า une cafetière ก็คือเครื่องชงกาแฟนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ une une cafetière une cafetière ค่ะ Un téléphone portable. Un téléphone portable. Portable ก็คือโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟนเนี่ยนะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เรียกว่า une brique une brique de lait ก็คือนมกล่องนะคะ นมกล่อง อันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง แต่อันนี้จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตก็เป็นช็อกโกแลต <laughs> Un verre d'eau. Un verre d'eau แก้วน้ำค่ะ Un verre de vin. Un verre de vin แก้วไวน์นะคะ Une tasse de café. Une tasse de café. ถ้วยกาแฟค่ะ Une boîte d'œufs. Une boîte d'œufs ก็คือ boîte ก็คือกล่องนะคะ Une boîte กล่อง กล่อง ไข่หนึ่งกล่องค่ะ Une baguette. Une Baguette de champignon champignon une baguette de champignon ก็คือ baguette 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 ก็คือเป็น ลักษณะถาดแบบนี้นะคะ ก็คือจะไม่มีฝาปิด ค่ะ ถ้ามีฝาปิดอ่ะเราจะเรียกว่า paquet ปา paquet แต่ถ้าเกิดว่าเป็นถาดแบบนี้นะคะ เราจะเรียก baguette ค่ะ Une baguette de champignon ค่ะ ก็คือเห็ดหนึ่งถาดค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ une baguette de tomate une baguette de tomate ก็คือมะเขือมะเขือเทศนะคะหนึ่งถาดค่ะ นะคะ อันนี้นะคะเราเรียกว่า un paquet อืม un paquet ที่จริงมันจะมี มันจะมีเป็นแพ็คเป็นแพ็คนะคะ อันนี้พอดีพี่ตี๋เอาไปกินก่อนนะคะ <laughs> เราก็จะเรียกว่า un paquet de six tranches de jambon ค่ะ คือมันมีอยู่หกชิ้นนะคะหก คือคำว่า tranche ก็คือสไลด์นะคะ เป็นแผ่นบางๆ ในนี้มันจะมีทั้งหมดหกชิ้นนะคะ ก็เรียกว่า six tranches de jambon นะคะ เป็นเนื้อหมูนะคะ สไลด์นะคะ มันก็จะมีเป็นแพ็กเกจนะคะ เป็นแพ็คมา เราก็จะเรียกว่า un paquet un paquet six tranches de jambon ก็คือ มีในหนึ่งแพ็คเนี่ยมี หมูสไลด์นะคะอยู่หกชิ้นค่ะ พอดีกินไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่เห็นรูปร่างค่ะ มันอยู่ใน list นะคะ <laughs> แต่อันนี้เห็นชัดเจนนะคะ อันนี้อ่ะโอเค ก็คือ un paquet un paquet จะเป็นแบบนี้นะคะ มาเป็นแพ็คนะคะ un paquet de lardons lardons fumé lardons ก็คือลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเป็น หมูสามชั้นหั่นซอยนะคะ หมูสามชั้นหั่นซอย เราเรียกว่า lardons lardons fumé ก็คือเอาไปรมควันนะคะ อันนี้ก็เรียกว่า un paquet un paquet ก็คือแพ็กเกจนะคะหนึ่งแพ็คนะคะ un paquet de lardons fumé ค่ะ Un étui. Un étui à lunettes. Un étui à lunettes. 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 ก็คือกล่องใส่แว่นตานะคะ Des lunettes. Des lunettes. แว่นตาค่ะ Un appareil. Appareil photo. Un appareil photo. Un appareil photo. ยากนะคะ กล้องถ่ายรูปค่ะ Une pièce de monnaie เหรียญ เหรียญเงินนะคะ เงิน Un briquet rouge. Un briquet brique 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 rouge ก็คือไฟแช็กนะคะ สีแดงค่ะ Une plume. Une plume ก็คือขนนะคะ ขนนกค่ะ Un livre. Un livre หนังสือนะคะ Un chapeau. Un chapeau หมวก Un sac à dos. Un sac à dos. Un sac à dos ก็เป็นกระเป๋าเป้นะคะ Un masque. Un masque หน้ากากนะคะ Un blouson. Un blouson เสื้อแจ็คเก็ตนะคะ Des des chaussures des chaussures รองเท้าค่ะ Des chaussettes des chaussettes ถุงเท้าค่ะ Un stylo un stylo ปากกา Un crayon un crayon crayon ดินสอค่ะ Un cahier un cahier สมุดค่ะ Une feuille une feuille de papier une feuille de papier ก็คือกระดาษนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะเรียกว่า une feuille d'arbre une feuille d'arbre ก็คือใบไม้ค่ะ ค่ะ Un portefeuille un portefeuille ก็คือกระเป๋าสตางค์นะคะ un portefeuille ถ้าเป็นแบบนี้เราจะเรียกว่า un porte carte un porte carte ก็คือที่ใส่บัตรนะคะ ที่ใส่นามบัตรที่ใส่บัตรต่างๆค่ะ Une barre chocolatée une barre chocolatée ก็คือเป็นช็อกโกแลตแบบแบบบาร์นะคะ แบบนี้นะคะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคำศัพท์ประมาณ ห้าสิบ คำนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการ ฝึกคิดเป็นแบบภาษาฝรั่งเศส คุณผู้ชมได้กี่คำนะคะ พี่ตี๋หลายคำอยู่ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้นับนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใด พี่ตี๋ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมค่ะ เมื่อเราเรียนภาษาฝรั่งเศสแล้ว เราก็ต้องทบทวนแล้วก็ออกไปพบปะพูดคุย ลงภาคสนามจริงนะคะ ถึงจะเราถึงจะรู้นะคะว่าเราสื่อสารภาษาฝรั่งเศสได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าได้พูดคุยกับเจ้าของภาษาฝรั่งเศสโดยตรงยิ่งดีนะคะสำหรับคลิปนี้ Merci et à bientôt. Au revoir. เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ